ส่องโมเมนต์หวานฉ่ำน่ารักเวอร์ของคู่พระนางจีนในงาน iQIYI Scream Night 2025 กันค่ะ โมเมนต์ปังหวานเกินเบอร์ จนคนเขาเขินกันทั่วฮอลล์นะคะ ต้องยกให้คู่นี้ค่ะ ไปลู่กับเจิงซุนซี ที่มาร้องเพลงคู่กันนะคะ เป็นโชว์ที่บอกเลยว่าพิเศษมากๆค่ะ เพราะว่าเขาแจกโมเมนต์กันแบบฉ่ำๆงานสายตรงสายตาที่สบตากันเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าเหมือนเราได้ดูคู่นี้เขาเล่นซีรีส์ด้วยกันอีกรอบเลยค่ะ แล้วพอโชว์จบนะเขาก็มีการแบบกอดกันเบาๆ เป็นแบบ mini hug นะคะ งานนี้ก็คือทำเอาเพื่อนๆนักแสดงนะคะ อย่างอ๋าวรุ่ยเผิงหวังชูหรันเนี่ยออกอาการเขิน react กันแบบน่ารักมากๆจ้า แต่คุณอ๋าวรุ่ยเผิงคะคุณไป react เขินตามพี่ไปลู่ได้ยังไงจ้าตัวเองก็ไม่เบานะคะ วันนี้ควงทั้งนางเอกเก่านางเอกใหม่มาพร้อมกันเลยจ้า หลี่หลานตีและเซินวีเจียนะคะ ก็คือทั้ง 3 คนเนี่ยเขาแสดงด้วยกันนะคะ ในบันทึกหิมะแห่งรุ่งอรุณค่ะอ๋าวรุ่ยเผิงประกบหลี่หลานตีนะคะ ส่วนเซินวีเจียเป็นน้องสาวจ้า แต่พอเรื่องใหม่นะคะ เรื่องครับผมคุณนายค่ะที่ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่เนี่ยอ๋าวรุ่ยเผิงเขาประกบคู่กับเซินวีเจียนะคะ ก็คือเคมีดีงามทั้งคู่เลยอะต้องบอกว่านะคะอ๋าวรุ่ยเผิงคือเคมีสาธารณะชัดๆนะจ๊ะ ส่วนหวังชูหรันวันนี้รถไฟชนกันจ้า โดยหวังชูหรันนะคะ วันนี้นั่งคู่กับเฉิงเหลยนะคะ แบบติดกันโต๊ะเดียวกันเลยนะ แต่ประเด็นก็คือจางหวันอี้นั่งโต๊ะข้างๆ แล้วคือหลังชนกันเลย เท่านั้นไม่พอนะคะ ก็เลยหันมาคุยกันแบบเมาท์มอยกันฉ่ำจ้า เป็น feel แบบว่า พระเอกสองคนของคุณเขานะคะ ก็คือแบบปะกันเลย ปะกันแบบใช่เนี่ยแหละ รถไฟชนกันของแท้นะคะ อันนี้ก็เป็นเพียงความน่ารักของคู่พระนางส่วนหนึ่งในงานนี้นะคะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆถูกใจคู่ไหน หรือว่ามีโมเมนต์น่ารักน่ารักของคู่ไหนเป็นพิเศษเนี่ยยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามเรียวไว้นะ จะได้ไม่พลาดซีรีส์สนุกๆข่าวคราวบันเทิงโดนๆค่ะ